สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเฉลยนะครับ แนวข้อสอบในสาระที่1นะครับ ก็คือเรื่องของศาสนาศีลธรรม แล้วก็จริยธรรมนะครับ ซึ่งที่ครูได้ทำการรวบรวมมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อสอบอยู่ทั้งหมด 7 ส่วนด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มที่ส่วนที่1นะครับ ก็คือความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับ เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ดูจากตัวเลือกแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ไม่กี่คำเนาะที่เราคุ้นๆกันนะครับ อย่างเช่นมีอาเทวนิยมใช่ไหมครับ มีเทวนิยมสองอันนี้นะครับตรงกันข้ามกันเนาะเทวนิยมก็คือคนที่ศาสนาที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะครับ ส่วนเทวนิยมก็จะเชื่อเรื่องการมีพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลือก 1 กับตัวเลือก4เนี่ยนะครับ ข้อ4เนี่ยตัดทิ้งได้เลย เพราะศาสนาพุทธไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะครับ ส่วนข้อ1เนี่ยอาจจะถูกนะเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้อ5อีกข้อหนึ่งเนาะที่เป็นอเทวนิยม ก็ตัดได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าทั้งยูดาห์นะครับ อิสลามเนี่ยก็เป็นศาสนาที่มีพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นตัดไปแล้ว2ข้อแล้วนะครับ ข้อ2นะเป็นพหุเทวานิยม ก็คือมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าหลายองค์ก็ตัดได้อีกเพราะว่าคริสต์กับอิสลามนั้นนับถือพระเจ้าองค์เดียวนะครับ ส่วนข้อ3เอกเทวนิยมก็คือนับถือเทพเจ้าองค์เดียว ก็ตัดได้เพราะพราหมณ์ฮินดูนั้นเป็นศาสนาที่มีพระเจ้าหลายองค์ เพราะฉะนั้นตัดไปตัดมานะครับเหลือคำตอบก็คือข้อ1นะครับ ก็คืออาเทวนิยมได้แก่เชน พุทธ แล้วก็ขงจื้อนะครับต่อไปข้อที่2นะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดใช้เป็นเกณฑ์นะครับในการจำแนกศาสนาเป็นเทวนิยม อเทวนิยม เอกเทวนิยม หรือพหุเทวนิยมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่ามันแบ่งเป็นความเชื่อว่าเชื่อพระเจ้าไหมนะกับคือเชื่อพระเจ้ากับไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะครับ ก็จะมีเกณฑ์ในการแบ่งก็คือเรื่องของความเชื่อไงถูกไหมความเชื่อในเรื่องพระเจ้าสร้างโลกนะครับ นั่นเองนะข้อ 3 ข้อใดคือจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งคำสอนของศาสนา ที่เป็นอเทวนิยม นะครับก็คือไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าสร้างโลก เนาะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าก็ตัดได้เลยนะ ไปอยู่กับพระเจ้าเข้าสู่สวรรค์พวกนี้ไม่เกี่ยวเลย นะครับแล้วก็น่าจะตัดความร่ำรวยได้อีกข้อหนึ่ง นะข้อ 3 กับข้อ 4 น่าจะตอบข้อ4นะครับเพราะข้อ 3 นั้น ก็เป็น มันไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่เป็นแบบขั้นสุดประมาณนั้นนะครับ ข้อ 4 ก็คือศาสนาทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทวนิยม หรืออเทวนิยม ต่างก็มีจุดเริ่มต้นของการยอมรับนับถือ และการปฏิบัติตามหลักคำสอน จุดเริ่มต้นนะครับสิ่งนั้นคืออะไร นะ แน่นอนตัดความเสมอภาคทิ้งไป ไม่เกี่ยวนะครับสมาธิเป็นแค่ ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้น ความรักไม่แน่ปัญญา ไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ ตอบคำว่าศรัทธาก็คือความเชื่อในเบื้องต้นนั่นเอง นะครับเราต้องเชื่อก่อนเนาะถึงจะนับถือสิ่งต่างๆได้นะครับนี่คือส่วนที่1ครับ